ว่าชิต้าเชย
เฮ้ย เพิ่งอาบน้ำมาสบายจังเลย เอ ว่าแต่จะใส่ชุดอะไรดีนะ งั้นเปิดตู้เสื้อผ้าก่อนดีกว่า ใส่ชุดอะไรดีนะไหนดูซิ มีชุดนี้ ชุดนี้ ชุดแรกชุดลายดอกไม้ ชุดที่สองชุดกระโปรง ชุดที่สามชุดลายสก๊อต งั้นเอาชุดลายสก๊อตดีกว่า ไปดูกระจกดีกว่า โอ๊ย ทำไมผมยุ่งอย่างนี้ หวีผมดีกว่า ไปดูถุงเท้าดีกว่า เอาคู่นี้แหละ สีชมพูหวาน เอารองเท้าคู่นี้แหละ สีม่วงเข้ากับสีชมพูเลย ไปเลือกกระเป๋าให้เข้ากับชุดดีกว่า มีตรงนี้กับตรงนี้ เอาอันนี้แล้วกัน เสร็จแล้วพร้อมไปข้างนอกแล้ว เมลจังพร้อมจะไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ ถึงแล้วซูเปอร์มาร์เก็ต แวะซื้อผักผลไม้ก่อนดีกว่า งั้นเอา ขนมปัง น้ำยาล้างจาน น้ำยา แล้วก็กล้วย งั้นเอาสตรอเบอรี่ ข้าวโพด โอเค งั้นไป งั้นไปคิดเงินดีกว่า
お店でお買い物。おしゃべりいっぱいアンパンマンレジスター。いらっしゃいませ。アンパンマンのお店へようこそ。バナナひゃくえん。もう一度やろうね。ひゃくえん。にひゃくごじゅうえん。にひゃくえん。にひゃくきゅうじゅうえん。バナナひゃくえん。お茶ひゃくよんじゅうななえん。パンきゅうじゅうごえん。全部でせんひゃくはちじゅうにえんです。
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยนะคะตาโบโหพัดตอนเถอะบ๊ายบาย
เชิญหยิบได้เลยนะคะ งั้นหนูขอเป็น อันนี้นะคะ หน้าหมูอบด้วย